กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกับผมกับ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับคลิปแบบเรียกว่าคลิปลัดคิวนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็นคิวของแบบ Wizard ก่อนนะครับ ว่าจะต้อง build stat build ยังไง แล้วก็ Wizard เนี่ยตอนเล่นจนถึงเลเวล105เนี่ยเล่นยังไง เพราะตอนนี้พี่ย้ายแอดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่มันมีคนถามมาเยอะฮะ เพราะฉะนั้นเราเลยลัดคิวให้ก่อนนะครับ แล้วตัวเกมเนี่ยก็อัพระบบเข้ามาเยอะมากครับ หิวเงินแหละดูออกนะฮะ คือเซิร์ฟอื่นกว่าจะเอาระบบนี้เข้ามาแม่งล่อกันไปเลเวลแบบเป็นร้อย อันนี้คือลัดคิวนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้นะครับระบบตัวเกมปล่อยออกมาเยอะมากจนบางคนแบบไม่รู้ว่าต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังทุ่ม resource ไปที่ไหนดี เงินทั้งหมดที่หามาได้แบบเติมกันได้แบบเติมได้น้อย เติมได้มาก เอาไปลงอะไรดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูทั้งหมดนะครับว่าตอนนี้คุณควรโฟกัสไปที่ไหนก่อนนะครับแยกเป็น 2 ทางให้เลยครับ คนที่แบบอยากได้ CP Act Art อะครับ เช่นแบบอย่างเงี้ยแบบถ้าอยากได้ CP Act Art จริงๆ ถ้าพี่ทำ CP Act Art พี่ได้ถึง 260,000 นะ แต่ว่าถ้าจะเอาเก่งอะไม่จำเป็นต้องถึง 260,000 ก็ได้ครับ เท่านี้แหละครับ ความเก่ง 260,000 กับ 250,000 มันเท่ากันนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำไมนะครับ ฉะนั้นเมื่อเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะฮะ ตัวเกมนี้นะครับ ICP อะไรที่บอกมาทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับมันไม่เหมือนเกมอื่นครับ อย่างเกมอื่นเนี่ย Strength 1อาจจะเพิ่ม CP 2 Def 1 เพิ่ม 1.5 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เกมนี้นะครับทุก stat ที่คุณอัพนะ อย่างเช่นคุณอัพ Strength ขึ้นไป อัพอะไรขึ้นไปเงี้ย อัพ CP อะไรเงี้ย พลังแม่งโดดแบบมั่วซั่วไปหมดครับเช่นหมายความว่า ICP Power ที่มันโชว์ตรงเนี้ย ถ้าคุณแบบไม่ใช่ต่านจริง ๆ ที่แบบต่านพลังต่างคุณสัก100,000เงี้ย คุณไม่เห็นความแตกต่างหรอกครับ CP มันต่างแค่ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่ง12,000 13,000 15,000เนี่ยยังแทบไม่เห็นความแตกต่างครับ20,000ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วแสดงว่าเขาต้องมีอะไรที่มากกว่าคุณนะครับ10,000ถึง15,000ไม่ต่างเลยครับพูดตรงๆนะฮะแค่เขามีของดัน CP มากกว่าคุณนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกทำไมพี่ถึงพูดแบบนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับถ้าเราจะพูดถึงการ build CP นะทำให้ดูแบบนี้นะครับสมมุตินะถ้าคุณมีขนนกนะอย่างเงี้ยอัพ1ขั้นครับขนนกขั้น 7 ไปขั้น 8 ขั้น 1 ไปขั้น 2 ขั้นอะไรไปขั้นไหนก็แล้วแต่ขนนกทองครับแม่งขึ้นมาทีละ 50 ครับ ขึ้นมาประมาณ 50 กว่าเท่านั้นครับ นี่คือขนนกครับ ซึ่ง stat ของขนนกเวลาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับกดอัปเกรดให้ดูนะครับ มันบวก stat 2 Attack ให้ 2 ตรงนี้เจาะเกราะให้ 4 อันนี้ให้ 0 ถูกปะในขณะที่คุณไปเทียบกับ stat อื่นๆนะครับขนนกอ่ะขึ้นเยอะกว่าแต่ CP ให้น้อยกว่าครับ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นที่พี่บอกว่าคุณต้องเลือกครับว่าคุณจะบิวตัวให้เก่ง หรือคุณแบบจะทำแบบเอา CP เน้นแบบโชว์เทพนะฮะ เพราะฉะนั้นขนนกนะครับ วิธีการทำเลยนะฮะวิธีการทำเลยนะครับ ให้เน้นไปที่ขนนกที่คุณหาได้ครับ resource ทั้งหมดที่คุณมีนะครับถ้าจะทุ่มมาทำนะครับอย่างแรกทำขนนกครับถ้าคุณอยากเก่งนะอยากให้ตัวคุณเก่ง CP ไม่ต้องเยอะแต่เก่งแบบไส้ในเก่งๆเลยครับคุณอัดขนนกก่อนมีอะไรก็แล้วแต่ทุ่มทุกอย่างไปลงที่ขนนกอย่างพี่ก็มี resource จำกัดครับพี่อัดทุกอย่างลงที่ขนนกครับคือบางคนแบบไอ้พี่ทำไมพี่แม่งนั่งอัดขนนกไม่ทำอย่างอื่นทำไม CP น้อยพี่อัดขนนกก่อนเลยครับขนนกเป็นอะไรก็ตามที่ CP ขึ้นน้อยแต่ stat ขึ้นดีมากและเป็นสิ่งที่ทำให้ความแตกต่างของตัวคุณกับคนที่แบบต่างกันเป็นหมื่นแตกต่างกันอยู่ที่ขนนกนะครับขนนกที่ใช้นะครับใช้แค่นี้ก็พอครับ ทอง4ม่วง1ม่วงเดี๋ยวตอนหลังพี่เปลี่ยนนะครับอย่างอันเนี้ยพี่เริ่มทำละก็เริ่มทำเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยอันเนี้ยเป็นสีเนี้ยนะครับเป็นขนตัวเนี้ยพี่ก็เริ่มทำเปลี่ยนแล้วก็ยัดยัดไปแต่นี้ตรงๆครับไม่ไหวทำครับปลดเร็วเกินนะฮะคือแบบไม่มีตังค์จะทำแล้วนะครับคือต้องดึงต้องนู่นต้องนี่ต้องประมูลกิวอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ให้ทำนะฮะคุณทำขนนกก่อนนะครับ CP น้อยแต่แรงแน่นอนครับ confirm ครับถัดมานะครับอีกหนึ่งระบบนะครับนั่นคือระบบรูปปั้นนะครับรูปปั้นนี้เป็นระบบแบบนานาจิตตังนะครับเอาแบบนี้ถ้าคุณอัพที่เป็นสีฟ้ามันจะเพิ่ม CP ให้แค่5คราวนี้คำถามคือแล้วของที่ได้แลกกับ5คุ้มหรือไม่นะครับ ส่วนตัวจากใจนะครับไม่แนะนำให้ทำสีฟ้าครับ CP มันขึ้น 5 ก็จริงนะครับแต่ resource ที่มันใช้ค่อนข้างเยอะมันใช้ซ่อมฟ้าเนี่ยเยอะมากถึง 24 ครับในขณะที่คุณมาดูสีม่วงนะสีม่วงเวลาคุณขุดเนี่ยคุณกัดฟันขึ้นมาหน่อยครับ1คลิกต่อการอัปเกรดนะครับมันจะเพิ่ม CP ให้อยู่ที่ประมาณ 23 นะครับแต่ stat ที่คุณได้อย่างเงี้ยมันดีกว่าเยอะครับอย่างเงี้ยเห็นบ้าได้ Ignore 2 ได้ M Defense 2 ถึง Int จะไม่ขึ้นก็ตามมาดูอย่างอันนี้นะอย่างเงี้ยขึ้น 1 ขึ้น 1 เห็นปะ มันขึ้นน้อยครับมันใช้ resource ต่างกัน 50% แต่ว่า stat ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำนะขนฟ้าพูดตรงๆคุณมองข้ามได้เลยครับคุณไม่ต้องทำเลยครับ ไม่ว่าด้วยความคุ้มค่าหรือความเก่งอะไรใดทั้งปวงคุณปล่อยผ่านเลยครับปล่อยผ่านเลยครับไม่ต้องสนใจนะครับให้ทำที่ขนม่วงนะครับขนม่วงเป็นหลักคำถามคือทำไมนะครับมาดูขนทองนะครับขนนกทองทุกครั้งที่คุณอัพนะครับทุกครั้งที่คุณอัพนะครับมันจะเพิ่ม CP ให้คุณ 24 ต่อคลิกครับ มากกว่าสีม่วงแค่1นะครับแต่ทางคนบอกว่าพี่แสดงว่า stat แม่งไม่แจ่มเหรอวะอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้วนะฮะดูนะนี่ขึ้นมา2ขึ้นมา3มีนู่นมีนี่แถมไอ้นี่แม่งขึ้นมาแบบขึ้น2ขึ้น2ไม่ขึ้นถูกปะคือ stat สีทองอ่ะมันดีกว่าครับแต่สีทองของที่ใช้พวกเนี้ย มันใช้ เหรียญแมวซื้อครับคุณต้องใช้เหรียญเบอร์รี่ในการดึงครับอย่างอันเนี้ยโชคดีหน่อยครับมันหากิวได้แต่อย่างอื่นน่ะอย่างอันเนี้ยอย่างไอ้พวกเนี้ยคุณต้องใช้เหรียญเบอร์รี่ในการปลดครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำถามส่วนตัวเลยนะแบบถ้าแบบ ไม่ไหวจริงๆอ่ะยังไม่ต้องทำครับเหตุผลนะฮะมนบอกพี่ ไม่ต้องทำจริงเหรอถูกต้องครับอนาคตนะอีกของพวกเนี้ยกด obtain อะไรพวกเนี้ยนะพวกเนี้ยนะพวกเนี้ยนะ เดี๋ยวมันซื้อได้ครับด้วยเพชรฟ้าครับฉะนั้นตอนนี้คุณทนก่อน คุณกัดฟันให้ผ่านเดือน 6 ไปก่อนนะครับทุกอย่างในเนี้ยซื้อได้ด้วยเพชรฟ้าทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าให้แนะนำนะ ทำสีม่วงไปก่อนครับ CP มันขึ้นต่างกัน ความเก่งโอเคแหละมันสู้สีทองไม่ได้แต่คุณใช้เงินใช้งบน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะถ้าสีทองก็ทำแค่นี้ครับดันขึ้นไปเรื่อยมีเมื่อไหร่ยัดอันนี้ไปก่อนครับมันใช้ resource เยอะกว่าแน่นอนประมาณ 50% นะครับอย่างเงี้ยใช้ resource อันนี้ใช้35ถ้าคุณอัพตรงนี้คุณใช้53มันใช้มากกว่า 50% ถึงเท่าตัวครับแต่ความเก่งมันขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกันถึงแม้ว่า CP น้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าให้เรียงลำดับนะคุณทำสีทองอันนี้ก่อนนะครับจากนั้นเหลือค่อยยัดสีม่วงให้เต็ม steam ครับส่วนสีฟ้าคุณมองข้ามได้เลยไอเนี่ยบางคนจะเอาไปย่อยทิ้งเพื่อเปลี่ยนเป็นแบบของทำสีม่วงสีทองจัดเลยครับเต็มที่ครับส่วนตัวแนะนำว่าไม่ต้องทำเลยครับสีฟ้าแทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับอย่างไอ stat ตอนจบเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยเห็นป่ะเพิ่มให้แค่ 0.2 อ่ะโคตรน้อยครับคุณไปใส่แบบขนนกดีๆสู้อ่ะ จบนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะฮะทำแต่ที่เป็นแบบสีม่วงนำก่อนนะครับสีทองอันดับ1ตัวนี้นะครับจากนั้นเหลืออัดม่วงครับสีฟ้าไม่ต้องยุ่งเลยครับปล่อยผ่านได้เลยฮะ คราวนี้ถัดมานะครับดูที่สัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงพี่บอกแล้วว่าไอตัวเนี้ยเป็นระบบ CP หลอกนะครับซึ่งคลิปสัตว์เลี้ยงมีแนะนำไปหมดแล้วนะครับตัวสัตว์เลี้ยงเวลาคุณทำคุณ deploy อะไรก็แล้วแต่นะครับให้เอาที่เป็น tier 10 ใส่เข้าไปนะครับดูนะอย่างเงี้ย tier 10 นะ 1.1 ครับ แล้วดูนี่ 1.4 นะครับ tier 10 จะไปเทียบเท่ากับสีทองที่ประมาณ tier 5นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสีทองคุณไม่ tier 5ไม่ต้องเอาเข้าทีมมาเลยครับ CP มันเยอะก็จริงครับแต่ว่า stat ที่มันบวกมันทำให้ตัวคุณกากครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมีคลิปแนะนำไปแล้วครับแบบยาวเหยียดเลยครับแบบเจาะลึกถึงแก่นเลยนะฮะของระบบการเอาสัตว์เลี้ยงเข้าทีมนะครับเพราะฉะนั้นไปดูย้อนนะครับเอาเป็นว่าสรุปนะฮะให้เอาแบบพวกสัตว์เลี้ยงอะที่ tier สูงๆสีม่วงยัดทีมนะครับสีทองถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อย่างเงี้ยเห็นป่ะสีแดงเงี้ยดูดิ80นะฮะดูนี่ยังแจมแต่ทำไมพี่ใส่ครับเอาง่ายๆเลยคือพี่ขี้เกียจสลับครับคือขี้เกียจย้ายไอตีบวกไปตัวอื่นแล้วสลับไปสลับมาคือขี้เกียจเอาพูดตรงๆจากใจนะครับจากใจเลยถึงแม้ว่าจะทำให้ตัวเก่งขึ้นนะแต่ว่าขี้เกียจอ่ะพูดตรงๆว่าขี้เกียจอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับใช้สีม่วงให้หมดครับเก่งกว่าเยอะเชื่อพี่ครับแจ่มว้าวกว่าเยอะนะครับแต่อย่างอันเนี้ยถ้าคุณจะลองก็ลองได้นะอย่างเนี้ย support เนี่ยคุณเปลี่ยนเป็น tier 10เนี่ยยัดเข้าไปนะแล้วก็ up level มัน tier 10ยัดเข้าไปแทนตัวเนี้ยครับมันจะได้ stat เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นตัวคุณจะเก่งขึ้นทันทีนะครับ CP ยอม drop ลงมาหน่อยครับอย่างเงี้ย drop ไปประมาณเกือบ200แต่คุณเก่งขึ้นแน่นอนครับลองดูฮะ คราวนี้มาดูถึงการหลอก CP บางคนบอกว่าพี่ มันทำใจยากอ่ะมันทำใจยากแม่งต้องมี CP ว่ะพี่นี่ฮะ แนะนำนะครับการอัพนะครับถ้าคุณอัพสัตว์นะตัวที่ให้เยอะนะครับสีทองทุกครั้งที่คุณอัพเลเวลนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อัพเลเวลขึ้นไปนะมันจะบวก CP ให้31ครับ สีม่วงบวก24ครับต่อ1เลเวลที่มันอัพนะมันจะบวกให้24ถ้าเป็นตัวหลักคุณใส่นะ CP ก็จะบวก24นะครับแต่ส่วนตัวฟ้านะครับสีฟ้าแบบนี้ตอนนี้อย่างที่บอกครับเลิกใช้ได้แล้วนะฮะสีม่วงน่าจะ tier 10กันหมดทุกคนแล้วนะครับสีฟ้าให้7นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าใช้สีม่วงนะครับยัดสีม่วงเข้าไปจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นลองดูครับลองไปปรับดูครับสัตว์เลี้ยงครับเลือกเอาอยากจะโชว์เท่หรืออยากจะเก่งครับอันนี้คุณต้องเลือกเอาเองครับ อันถัดมานะครับระบบ Medal นะครับระบบ Medal นะครับอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับเป็นการอัพพลังอะไรขึ้นไปก็แล้วแต่นะครับแนะนำอัพแค่สิ่งที่คุณจะใช้นะคุณแบบไม่ต้องไปบ้า CP ตรงนี้ครับไม่มีประโยชน์เลยฮะ CP เยอะแต่ไม่เก่งก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอันนี้พูดจริงจากใจนะครับอย่างที่บางคนถามทำไมพี่ทำไมมึงอัพ2อันนะไหนบอกอันเดียวไงเพราะว่าพี่เล่นแอดนี่ฮะมันใช้2สายนะครับเลยเป็นบอกว่าทำไมพี่ให้2อันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ย Medal นะครับแนะนำนะอัพแค่ที่คุณจะใช้นะครับไม่ต้องบ้า CP นะครับถึงแม้เลเวลต่ำใช้น้อย CP ขึ้นเกือบเท่ากันก็จริงนะครับแต่อย่าทำแบบนั้นเลยนะฮะตัวคุณมันจะกากจริงๆครับ คราวนี้มาดูครับถัดมาสิ่งที่อะไรที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนั่นคือ การ์ดครับ ในเกมนี้การ์ดเป็นสิ่งที่สำคัญครับเป็นสิ่งที่จะรีด damage ของคุณออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะคำถามคือการ์ดอันไหนให้ CP เยอะสุดนะครับที่คุณควรจะบิวคุณควรจะทำถ้าคุณอยากได้ CP เยอะๆนะครับแนะนำให้ทำการ์ดอาวุธนะครับการ์ดอาวุธนะครับทำตามที่ตัวเองแบบมีกำลังนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการ์ดอย่างที่พี่ใช้อย่างตอนนี้ไอพวกการ์ดธาตุพวกนี้พี่ก็ทำไว้แค่ยังไม่อัพขั้นด้วยซ้ำนะครับคำถามคือทำไมนะครับจากใจนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับการที่คุณอัพขั้นเนี่ยมันทำให้คุณเก่งขึ้นไหมคำตอบคือมันเก่งยอมรับนะครับว่ามันเก่งมันเก่งขึ้นจริงนะครับยกตัวอย่างนี้ก็ได้กดตรงนี้ให้ดูนะครับกดการ์ด กด tier เข้าไปนะครับอย่างตึกตึกตึกอย่างไล่อันเนี้ยนะครับ มันทำให้คุณเก่งขึ้นก็จริงครับแต่การที่คุณจะทำเนี่ยอย่าง tier 1เนี่ยโอเคถ้าใครมีงบนะดึงมาทำได้ครับ คุณดึงมาทำได้ครับมันบวกใช้ใบเดียวมันทำบวกขึ้นมาอีก 2% แล้วคุณจะได้พวก P damage อะไรพวกเนี้ยโผล่ขึ้นมาโอเคคุณทำนะครับ ทำขั้น2ทำได้ไหมทำได้ครับยังไม่ได้เจ็บมากครับแต่ขั้น3แนะนำว่าถ้างบไม่เหลือจริงๆอย่าเพิ่งทำครับ คุณเอา resource พวกนั้นน่ะไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับอย่างเงี้ยเวลาคุณดึงตลาดเนี่ยคุณใช้เหรียญเงินถูกปะคุณใช้เหรียญเงินตรงนี้ในการดึงครับคำถามคือพี่ถ้าไม่เอาดึงการ์ดแล้วดึงอะไรครับคุณกด craft ตรงนี้ครับคุณกด material อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยพวกตีบวกพวกอะไรก็แล้วแต่ครับอุปกรณ์ตีบวกทั้งหมดเลยครับตรงนี้กด buy นะฮะ กด equipment กด refine คุณเอาที่คุณต้องดึงอ่ะสมมุติการ์ดใบหนึ่ง 70,000 นะครับ 70,000 นะคุณดึงหินอย่างเงี้ยได้10กว่าคุณได้1คลิกครับ เอามาวัดใจตรงนั้นยังดีสักกว่านะครับแต่บางคนก็บอกพี่วัดแม่งไม่เก่งไง ดึงแบบยัดเลยอะรู้ๆกันไปนะครับก็ได้ครับอันนี้นานาจิตตังครับอย่างพี่เหมือนกันพี่ก็ไม่ทำตีบวกครับถ้าให้พี่เลือกพี่ก็ทำการ์ดครับแต่ถ้าถามความคุ้มค่า ส่วนตัวพี่ว่าไปทำตีบวกก็ได้สำหรับคนดวงดีแต่อย่างพี่อ่ะพี่แม่งดวงซวยเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยลองตัดสินใจกันดูนะครับนั่นคืออาวุธคราวนี้การ์ดที่คุณควรตัดสินใจดีๆเลยครับนั่นคือประดับครับ คำถามคือทำไมนะอย่างเช่นพวกการ์ดที่เป็นประดับเห็นปะมันบวก P ขึ้นมาเนี่ยประมาณ 1% นะครับยกตัวอย่าง GG เลยครับ 1% ครับ 1% เนี่ยจะบวกขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 30สำหรับตัวพี่ครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่ต้องการดึง GG 4 ใบครับใบละ 40,000 160,000ครับ 160,000เพื่อทำ damage เพิ่มขึ้นมาอีก 45 ครับ มันแทบจะไม่เห็นผลต่างอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับถ้าคุณจะทำนะทำการ์ดเป็น tier ขึ้นมานะครับให้ทำที่อาวุธก่อนอาวุธเป็นอันดับแรกเลยครับทำให้จบครับจากนั้นค่อยมาดูคุณใช้อะไรอย่างเงี้ยใช้ INT ใช้อะไรอย่างเงี้ยคุณใช้ลดไล่หรือเปล่าถ้าต้องใช้อย่างเงี้ยอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่แบบ damage ที่แบบเป็น stat ของ damage นะครับคุณทำให้สุดทางเลยคุณดันให้สุดซอยเลยครับดันให้มิดด้ามเลยครับนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นพวก damage อะไรพวกเนี้ย หยุดก่อน คุณทำแค่ขั้น2ก็พอนะครับขั้น3ส่วนตัวพี่มองว่ามันแรงเกินไปครับยังไม่ใช่เวลานี้ที่จะทำครับยังไม่ใช่เวลานี้ที่จะทำนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับอีกหนึ่งระบบตัวหลอกที่ดีนะครับกดเข้าไปที่ตรงนี้ ตึ๊บ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับระบบเฟืองนะครับคำถามคือถ้าใครอยาก CP เยอะคุณยัดเฟืองดินะครับเฟืองเนี่ยถ้ามาถามพี่ทำไมพี่ใช้เฟืองแบบนี้วะพี่แบบไม่ใช้เฟือง2สีวะนะครับเอาง่ายๆครับพี่ผสมไม่ได้ครับถ้าสมมุติว่าพี่ผสมได้พี่ก็ใช้แต่พี่ก็เลือกแค่บาง status ที่ตัวละครของพี่ต้องใช้ครับอย่างแอดเนี้ย Eye of Mind 7 พี่ใช้แน่นอน damage มันรีดได้ 6 มีไหมมีแต่เป็นแบบ 2 อันด้วยแต่ CP มันเพิ่มแต่ความเก่งมันลดพี่ก็ไม่ใส่ครับเพราะพี่ไม่รู้ว่าจะใส่ทำไมถูกป่ะสมมุตินะถ้าแบบอยากใส่แบบอยากใส่จริงจังเลยนะแบบอยากใส่จริงจังเลยนะนี่ เฟืองนี่พี่ก็มีดูให้ดูให้ดูให้ดูครับนี่ถ่ายไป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  นี่เฟืองทองก็มีนะครับคือจะเนี่ยอย่างเงี้ยรีมาแล้วครับจะยัดก็ยัดได้ครับ CP เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ CP เพิ่มขึ้นเลยนะครับอันละ 2,400 2,400 ครับเป็น 4,800 ครับอันเนี้ยใช้สีม่วงแบบอีกอันหนึ่งก็ได้ครับยัดต่อไปนะเป็น 55 ถูกปะอันนี้ยัดแบบเป็นแบบสีม่วงอ่ะสีม่วงลดก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับสีม่วงเต็มหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับ CP เพิ่มมาอีกประมาณ 6,000 นะครับ เนี่ยถ้าเพิ่มอีก 6,000 นะตอนนี้ CP พี่ก็จะพุ่งเข้าไปอยู่ที่สักประมาณแบบ2อะไร258 ประมาณนี้ครับแต่คำถามคือทำไมไม่ทำครับเพราะมันไม่เก่งนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยครับคอแนะนำครับเป็นอะไรที่เพิ่ม CP คุณดีครับแต่ว่า คุณเน้นไปที่คุณต้องการหาพอครับคุณอย่าบ้า CP ครับ คือ CP ยอมให้มันลดไปครับเอาเลเวลคอที่คุณต้องใช้สูงๆอ่ะใส่เข้าไปแค่นั้นพอครับไม่ต้องไปสนใจ CP มากมายฮะ คราวนี้เรามาดูระบบถัดมานะครับเป็นอีกหนึ่งระบบที่ตัวเกมเติมเข้ามาให้ในวันนี้นะครับนั่นคือระบบ rune นะครับตัวระบบ rune นะฮะเป็นอีกหนึ่งระบบที่ดัน CP ได้แบบเร็วและไวนะครับแต่ความเก่งแปรผันกับจำนวนเงินที่คุณเปย์เข้าไปนะครับพูดแบบนี้นะครับ คือระบบ rune เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบทุกอย่างขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันมี skill อะไรที่มันเขียนเป็น context ไว้แน่นมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปว่ากันเชิงลึกอีกทีนะครับว่า rune อาชีพไหนคุณต้องใช้อะไรคุณเทคนิคการใส่ rune แต่ละสีใส่แบบไหนรีด damage รีดศักยภาพของมันออกมาดีที่สุดนะฮะแต่เอาเป็นว่าระบบ rune นี้นะครับถ้าสมมุติคุณเปย์แบบน้อยๆนะแบบไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรกันเลยนะถ้าคุณสมมติผ่านมา2เดือนเนี้ยคุณเปย์ได้ไม่ถึง 50,000 นะ ระบบ rune เนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรกับคุณเลยครับไม่มีเลยฮะ damage ที่เพิ่มหรือความสามารถในการตัวรอดมันแทบไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลยครับแต่ถ้าคุณเปย์เกินระดับแบบ 50,000 เนี่ยเห็นผลหน่อยนึงถ้าคุณเริ่มเปย์เกินแสนขึ้นไปภายใน2เดือนเนี่ยนะครับมันจะเห็นผลแบบชัดเลยครับว่า damage ที่คุณรีดออกมาได้จะค่อนข้างดีนะครับการทำอะไรต่างๆพวกนี้ของคุณมันจะออกมาค่อนข้างดีมากครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นสายที่แบบ เปย์ระดับแบบ 50,000 ถึงแสน up ครับ คุณทำ rune ได้เลยครับ CP ขึ้นความเก่งขึ้นครับแต่ถ้าสมมุติว่า คุณแบบเปย์ได้น้อยๆครับระบบ rune คุณยังไม่ต้องทำเลยครับคุณยัดเข้าไปในตัวเนี่ยนะครับเพราะว่าเวลามันปลดเปิดอะไรเงี้ยมันก็ได้ CP ค่อนข้างเยอะแค่เอามาใส่ตัวแบบเนี้ยก็ค่อนข้างเยอะครับ CP อัดให้คุณค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคุณทำได้เลยเห็นบ้าอย่างเงี้ยบิวปินพี่ยังไม่ใส่เลยเพราะว่าสายโซเงี้ยแม่งไม่มีประโยชน์เลยครับคือใส่ไปก็ขยะครับแค่ CP เด้งครับเด้งหลายพันเลยแต่มันขยะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ยังไม่รู้พี่ก็ยังไม่เปิดยังไม่หาครับเอาง่ายๆนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นระบบที่แนะนำว่า ถ้าคุณเปย์ยังไม่เยอะพอนะครับระบบนี้คุณยังไม่ต้องทำครับแต่ถ้าคุณเปย์ถึงระดับหลักแสนแล้วทำเลยครับเก่งขึ้นแน่นอนนะฮะเอาแบบนี้แล้วกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปนะว่า patch นี้คุณโฟกัสอะไรเป็นอย่างแรกนะครับอย่างแรกที่คุณโฟกัสเลยนะ1นะฮะขนนกนะครับ CP น้อยครับ CP น้อยถ้าใครอยากได้ CP เยอะๆขนนกคุณยังไม่ต้องทำครับ ไม่ต้องทำครับเอางี้ดีกว่านะฮะสรุปให้เลยใครอยากได้ CP เยอะๆนะแรงๆนะแรงๆก่อนนะแบบไม่ต้องเก่งอะพี่ผมแม่งเน้นแอคอะครับอย่างแรกที่คุณจะทำนะครับคุณทำที่การ์ดครับคุณซื้อมาเอาเวกอย่าตุนตุนตุนไปครับ CP คุณเด้งเร็วมากครับนี่คืออย่างแรกที่ทำนะครับอย่างที่2นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับให้ไปใส่อุปกรณ์ครับ CP เพิ่มโคตรเยอะนะครับสีทองเพิ่ม122นะครับส่วนถ้าเป็นสีม่วงจะเพิ่มอยู่ที่99นะครับเพราะฉะนั้นคุณยัดพวกนั้นเข้าไป CP คุณเด้งเร็วๆเลยครับเด้งเร็วมากครับแต่ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวละครคุณเลยครับแค่บอกว่าสัตว์เลี้ยงกูเทพนะครับเป็น CP หลอกมาที่ตัวหลักไม่มีผลนะครับถัดมาที่ทำนะครับดันที่ medal นะครับ CP คุณจะเด้งเร็วนะครับหลังจากนั้นนะครับให้มาดันที่ตรงนี้ครับสัตว์ขี่ครับ Level up สัตว์คงสัตว์ขี่อะไรพวกนี้นะครับหรือใช้อะไรพวกนี้เป็นอะไรก็ตามที่ดัน CP ได้ค่อนข้างดีเร็วมากนะครับแต่ถามว่าเก่งขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับแต่แค่ CP มันพุ่งโคตรไวนะครับแค่นั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยที่อยากจะลองไปทำก็ลองดูนะครับถัดมาทำรูปปั้นนะครับรูปปั้นดัน CP ได้ค่อนข้างเยอะคุณปลดให้หมดอะอย่างเงี้ยปลดเลเวล0เนี่ย CP มา800ยังไม่ได้ทำเลยแค่ปลดอะ800นะครับในขณะที่แบบไอ้พวกเนี้ยโอ้ทำแทบตายได้แค่ 1,300นะครับเพราะฉะนั้น CP รูปปั้นก็ดันมาได้ค่อนข้างเยอะ นะครับหลังจากนั้นถัดมามาทำที่ขนนกนะครับได้ CP อีกขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งนะครับแล้วหลังนั้นคุณก็มาดันที่ Title CP ค่อนข้างน้อยจากนั้นค่อยไปทำแฟชั่นนะครับนี่คือสาย CP ที่คุณจะทำ ไม่เน้นเก่งฮะเน้นเท่แต่ถ้าคุณต้องการเก่งเรียงลำดับแบบนี้เลยครับอย่างแรกที่จะทำนะครับคุณทำขนนกก่อน ขนนกโฟกัสเป็นอันดับแรกครับทำขนนกเลยครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับโฟกัสไปที่ขนนกนะครับอันที่2ที่จะทำนะครับให้ทำการ์ดนะครับบอกไปแล้วทำอาวุธก่อนนะครับจากนั้นทำการ์ดที่เป็นประดับทำไว้แค่ขั้น2ก็พอนะครับไม่ต้องขึ้นขั้น3ขั้น3ได้ CP ประมาณ100กว่าไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นครับ100กว่าไม่มีผลครับ มันเพิ่ม CP แต่คุณไม่ได้เก่งอะไรเวอร์วังก้าวกระโดดขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ลองดูนะครับถัดมาสิ่งที่ต้องมาโฟกัสแล้วทำต่อเลยนะครับนั่นคือทำอันนี้ฮะ ทำรูปปั้นครับรูปปั้นโฟกัสอย่างที่บอกนะครับไปที่สีทองอันนี้เป็นอันดับหนึ่งจากนั้นก็มาทำสีม่วงอะไรพวกนี้เป็นอันดับถัดมานะครับนี่คือสิ่งที่จะให้ทำนะครับสิ่งถัดมาที่ต้องดันนะครับดัน medal นะครับดันเหรียญพวกนี้นะครับดันแค่ที่คุณจะใช้ครับพยายามเก็บทุกอีเวนท์ที่มันแจกครับใช้พวกนี้ครับทำให้คุณเก่งขึ้นแล้วก็อยู่ต่อได้ครับและสิ่งถัดมาที่จะให้ทำนะครับนั่นคือระบบเฟืองครับระบบเฟืองหาแค่ที่คุณจะใช้ก็เพียงพอครับแล้วที่เหลือคุณเก็บไว้ครับเอาไว้ไปย่อยไปนั่นไปนู่นไปนี่มี5อะไรก็แล้วแต่ กั้นใจ เก็บไว้ยังไม่ต้องใส่นะครับมีรู้ว่ามีแต่กั้นใจครับไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ CP น้อยไม่เป็นไรครับขอให้คุณเก่งก็พอนะฮะส่วนระบบอื่นๆนะครับไม่แนะนำให้ทำแล้วนะครับโฟกัสไปแค่นั้นนะครับส่วนถ้าใครจะทำไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ระบบเนี่ยไอ้ระบบที่แบบอันเนี้ยถามว่า CP ได้ค่อนข้างดีไหม ตามตรงมันก็ค่อนข้างดีนะครับมันบวก Max HP บวก P อะไรพวกเนี้ยอะไรมันก็ค่อนข้างดีนะครับแต่มันก็แบบไม่ได้ว้าวแจ่มว้าวอะไรถึงขั้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องทุ่มงบมาทำตรงนี้แต่ CP มันก้าวกระโดดเข้าใจแต่มันไม่ได้ทำให้คุณเก่งว้าวขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ patch นี้ว่าคุณต้องทำอะไรทำให้มันไปต่อได้แบบล่าบอสได้อะไรได้ทำนู่นทำนี่ได้นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เองด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ